เลวีอาธานคือตัวอะไร ในพระคัมภีร์มีการพูดถึงเลวีอาธาน แล้วก็พูดมากที่สุดคงอยู่ในพระธรรมโยบ ในโยบบทที่ 3 ข้อที่ 8 แล้วก็ในบทที่ 7 แล้วก็บทที่ 41 พูดถึงเลวีอาธาน เลวีอาธานเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เป็นสัตว์โบราณขนาดใหญ่ ซึ่งการพูดถึงเลวีอาธานไม่ได้มีเฉพาะในพระคัมภีร์ของคริสเตียนเท่านั้น ในวรรณกรรมของพวกคานาอันของพวกฟินิเซียก็มีการพูดถึงเลวีอาธานด้วย แต่มีตำนานบอกว่าเลวีอาธานเนี่ยกลืนกินดวงอาทิตย์ทำให้เกิดสุริยุปราคาหรือว่าจันทรุปราคาอะไรประมาณนี้คือมีการอ้างถึงเลวีอาธานตั้งแต่ในวรรณกรรมโบราณละนะครับทั้งของในพระคริสตธรรมคัมภีร์เองแล้วก็วรรณกรรมอื่นๆ แสดงว่าคนในสมัยนั้นนะสมัยโบราณเนี่ยรู้จักสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์โบราณ ซึ่งเลวีอาธานเป็นสัตว์มหึมาขนาดใหญ่อยู่ในทะเล มีคนเดาว่าน่าจะเป็นไดโนเสาร์ทะเลหรือเปล่า หรือบางคนบอกอาจจะเป็นปลาวาฬหรือเปล่า หรือว่าบางคนบอกจะบอกเป็นจระเข้ น้ำเค็มหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่เหมือนอย่างที่บรรยายไว้ รายละเอียดของเลวีอาธานอยู่ในโยบบทที่ 41 ข้อที่ 12 จนถึงข้อที่ 25 ซึ่งอธิบายอย่างละเอียด เช่นบอกว่าเลวีอาธานเนี่ยเวลาว่ายน้ำไปในทะเลก็มีฟองเกิดเดือดปุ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 ดก็คงจะเป็นการว่ายเร็วๆแล้วก็อาจจะเกิดฟองอากาศเกิดขึ้น แล้วก็มีควันออกจากปาก มีไฟออกจากปากอะไรต่างๆนะก็อธิบายถึงสรุปก็คือว่าเลวีอาธานเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์โบราณที่มีคนโบราณกล่าวถึงในหลายๆประเทศ แล้วก็ในปัจจุบันเราไม่พบว่าอยู่ที่ไหน ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้าง แต่อย่างไรก็ดีในการสำรวจใต้ท้องมหาสมุทรเราก็พบว่าตอนนี้เนี่ยมนุษย์ลงไปไม่ถึงใต้ท้องมหาสมุทรลึกที่สุด อย่างมากก็แค่ส่งยานอะไรบางอย่างลงไปเป็นจุดๆๆๆเท่านั้นเองแต่ว่าโอ้มหาสมุทรกว้างใหญ่ไพศาลมากมาย แต่มีการสำรวจโดยการใช้อุลตราโซนิกนะ ยิงลงไปเพื่อจะตรวจสอบดูอะไรบางอย่างนะครับก็พบว่ามีสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้มีอะไรบางอย่างอยู่ใต้ทะเลลึกๆ ซึ่งทะเลลึกๆเนี่ยขนาดถ้าเราโยนรถทั้งคันลงไปเนี่ยรถจะถูกอัด บีบแน่นเลยนะฮะเพราะว่ามีแรงกดดันมหาศาล แต่มันภายใต้ความกดดันมหาศาลนี้มีตัวอะไรอยู่ไม่รู้เยอะแยะหลายๆตัวนะฮะอยู่ในใต้ท้องทะเล ซึ่งเดาว่าเลวีอาธานน่าจะอยู่บริเวณนั้น หรือพระเจ้าซ่อนเอาไว้ที่ไหนอย่างไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเป็นสัตว์ที่ถูกกล่าวถึงในพระคัมภีร์เป็นสัตว์โบราณ เป็นสัตว์ที่ถูกกล่าวถึงในวรรณกรรมของเมโสโปเตเมีย ชาวคานาอัน แล้วก็อื่นๆในสมัยโบราณนั้นด้วยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเราไม่พบสัตว์ชนิดนี้ พระคัมภีร์พูดถึงว่าเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงเข้มแข็งที่สุดในการทรงสร้างของพระเจ้าครับ